พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่หนึ่ง สัญญาจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเทโอฟิลัส ในหนังสือฉบับแรกนั้น ข้าพเจ้ากล่าวแล้วถึงทุกสิ่งที่พระเยซูทรงตั้งต้นทำและสั่งสอน จนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไป หลังจากตรัสสั่งโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์กับบรรดาอัครทูต ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้ เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานแล้ว พระองค์ทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาด้วยหลักฐานหลายอย่าง พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ ทรงปรากฏแก่เขาทั้งหลายระหว่างสี่สิบวัน และได้ทรงกล่าวถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ขณะพระองค์ทรงพำนับอยู่กับพวกอัครทูต ทรงกำชับพวกเขาว่า อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา ซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรา นั่นก็คือยอห์นให้รับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่อีกไม่นานพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเขาทั้งหลายประชุมพร้อมกัน พวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ ให้ชนชาติอิสราเอลในครั้งนี้หรือ พระองค์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า ไม่ใช่ธุระของพวกท่านที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้ โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา และมีเมฆคลุมพระองค์ให้พ้นสายตาของเขา เมื่อพวกเขากำลังเขม้นดูท้องฟ้า ในขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นไป มีชายสองคนสวมเสื้อขาวมายืนอยู่ข้างๆพวกเขา สองคนนั้นกล่าวว่า ชาวกาลิลีเอ๋ย ทำไมพวกท่านจึงยืนจ้องมองฟ้าสวรรค์ พระเยซูองค์นี้ที่ทรงรับไปจากท่านทั้งหลายขึ้นไปยังสวรรค์นั้น จะเสด็จมาอีก ในลักษณะเดียวกับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้น การเลือกคนแทนที่ยูดาส แล้วอัครทูตจึงลงจากภูเขามะกอกเทศ ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ระยะทางเท่ากับระยะที่อนุญาตให้คนเดินในวันสะบาโต แล้วกลับไปกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเข้ากรุงแล้ว เขาเหล่านั้นจึงขึ้นไปยังห้องชั้นบน ที่เคยพักอยู่นั้น มีเปโตร ยอห์น ยากอบกับอันดรู ฟิลิปกับโทมัส บาโทโลมิวกับมัทธิว ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซิโมนพรรคชาตินิยม กับยูดาสบุตรยากอบ พวกเขาอุทิศตัวอธิษฐานด้วยกัน พร้อมกับพวกผู้หญิง และมารีมารดาของพระเยซู ทั้งพวกน้องชายของพระองค์ด้วย ในเวลานั้น เปโตรยืนขึ้นท่ามกลางพวกพี่น้อง ซึ่งอยู่รวมกันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และกล่าวว่า นี่แน่ พี่น้องทั้งหลาย จำเป็นจะต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสไว้โดยปากของดาวิด เกี่ยวกับยูดาส ผู้นำทางให้กับพวกที่ไปจับพระเยซู เพราะเขานับยูดาสเข้าในกลุ่มเรา และได้รับส่วนในพันธกิจนี้ คนนี้ได้นำค่าตอบแทนที่ได้จากการอาธรรมของตนไปซื้อที่ดิน แล้วก็ขมำตกและแตกกลางลำตัวไส้พุงทะลักออกมาหมด เหตุการณ์นี้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็รู้ ที่ดินแปลงนี้จึงถูกเรียกตามภาษาของพวกเขาว่า อาแคลดามา คือนาเลือด เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์สดุดีว่า ขอให้ที่อยู่ของเขาร้างเปล่า และอย่าให้มีใครอยู่ที่นั่น และขอให้อีกคนหนึ่งมายึดตำแหน่งของเขา เพราะฉะนั้น คนหนึ่งในบรรดาคนที่อยู่กับเราตลอดเวลา ที่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จเข้าออกท่ามกลางเรา คือตั้งแต่บัพติศมาของยอห์นจนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปจากเรา คนหนึ่งในคนเหล่านี้จะต้องเป็นพยานร่วมกับเรา เกี่ยวกับการคืนพระชนของพระองค์ เขาทั้งหลายจึงเสนอชื่อสองคน คือโยเซฟที่เรียกว่าบาสบาส ที่มีนามสกุลว่ายุทธาส และมัทธีอาส แล้วพวกสาวกจึงอธิษฐานว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงทราบใจของมนุษย์ทุกคน ขอทรงสำแดงว่าในสองคนนี้พระองค์ทรงเลือกคนไหน ให้รับส่วนในพันธกิจนี้ และรับหน้าที่เป็นอัครทูตแทนยูดาสผู้ทิ้งหน้าที่นี้ หันไปสู่ที่ของตนเอง เขาทั้งหลายจึงจับฉลากกัน และฉลากนั้นได้แก่มัทธีอาส เขาจึงได้รับเลือกให้อยู่ในกลุ่มอัครทูตสิบเอ็ดคนนั้น